อ่ะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็สังเกตได้ว่าทำไมสีหญ้ามันดูแปลกๆเป็นสีเขตร้อน ก็คือวันนี้เราจะมาชีวิตรอดแต่ของร้อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช่ นี่ก็คือ นี่ของทั้งหมดที่เรามี <laughs> มีแต่ของร้อนนั่นแหละ แล้ววันนี้โอ้ยแหลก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  มาดึงนะ โอเค พอพอมามาโอ้ยโอปอยาทุกคนโอปอเขาไม่มี
โอ้ ยเจ็บ
โอปอเขาไม่มีอะไรทำเขามาขวักอะ มา aungpao โยนของทั้งหมดทิ้งไปก่อน มีอะไรทำไหมโอปอ
ปั่น
โอเคทุกคนอยู่นี่เองก่อนนะเดี๋ยวพี่จะทับ spawn point ให้ นี่เป็นมีมอันตรงคำสั่งทั้งหมดนะทับ spawn point โอปออย่าขุด
คือขุดโอปอ
โอปอเขาไม่มีอะไรทำอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผิดเลยโอ้โหมีแต่คนมาเอาปอชอบกวนสปอน กวนสมาธินะเนี่ย
เต้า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 
โอปออย่าร้องเพลง ตัวป่วนตัวป่วนของบ้าน
แน่
แอด เอ โอเคทุกคนโยนของทิ้งให้หมด เดี๋ยวจะ reset ของละ
โอปอขอต่อ ขอต่ออย่าต่อ ขอต่อคลิปนี้นะ
เปามันจะเริ่มเอาชีวิตรอดกันแล้วได้ผ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ยทุกคนพูดกันบ้างนะ
เราจะไม่พูดจะไม่ด่าไม่ให้ปอต่อ
โอ้ยให้ตอบก็ได้ รีบๆหน่อยนะปอพี่จะขอร้อง
เจ็บ
ทุกคน aungpao เขาอยากมีเวลาส่วนตัว วันนี้เหมือนว่าจะชวนเขาทำคลิปทั้งวันเลย โอเค
โอปอโยนของทิ้ง
ทุกคนโยนของทิ้งแต่พี่จะไม่โยนสองบล็อกนี้คือมันคือบล็อกไอ้นี่ที่ต้องใช้โยนทิ้งแล้วไม่สามารถเสกใหม่มาได้เพราะว่ามันเสกยาก โอเค มาเราจะเริ่มเอาชีวิตรอดกันเลย โอเค เราจะอยู่บนนี้และสร้างบ้านคนละหลังกันก็ได้ พี่ดาขอแมกมา มีอะไรโอปอ
ขอ
พูดกันหน่อยนะทุกคนนะโอเค โอเค
ทำไมมันไม่มีทอชเลยอ่ะ
ทอชเหรอเราใช้ตะเกียงแทนเนี่ยทอชมันธรรมดาเกินไป มาเดี๋ยวพี่จะสร้างบ้านด้วยโอ๊ย โอเค
ไม่มีใครอันนี้เลย
นี่ไง ไม่มีใครอะไร
เอาอันนี้เลย
อืมใช่
ไหนไหนเอาไหนคุณพ่อ
เอาไว้กัน
aungpao แสงสว่างเดี๋ยว โอ๊ยทำไมมันชอบแหลกจังเลย
ก็เราอยู่บ้านเดียวกันนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เอ้าก็ไม่ได้มีบอสคนเดียวอ่ะ
โอเค เอาโอปอมอ่ะเดี๋ยวพี่จะยกบล็อกนี้ให้เปาเดี๋ยวพี่จะไปตกแต่งรอบๆเอาไป
เอาวันนี้ไม่ตายเหรอ
อยู่บ้านเดียวกันนะ
นี่หนูไม่ตายเลย
ก็ได้
แต่บ้าน
ถ้ามันโดนไม่ตายมันต้องเหยียบค่ะโอปอถึงจะตาย
มาเราเหยียบ
โอ๊ย ตัวตอนนี้เราก็ได้ทำการหลีเสียงไปหมดแล้ว
โอปอ โอปออย่าอย่ามาเหยียบ
โอปอขาไปตกแต่งมาเดี๋ยวพี่จะมีบล็อกอะไรตกแต่งไว้เนี่ย
เราตกแต่งบ้านตัวเอง
ไม่เหลือบล็อกอะไรให้พี่เลยอ่ะโอปอ
เอ้ยพวกเราอยู่บ้านเดียวกันโอปอ
โอเคโอปอโยนบ้านโยนของให้พี่สักหนึ่งชิ้นหน่อยได้ไหมพี่จะเอาไปทำอะไรสักอย่าง
เอาทำอะไร
โอปอขา ใช้แต่ของร้อนมันก็ต้องมีกฎกติกากันหน่อย เอาไฟแช็กให้พี่ก็ได้หนูมีไฟแช็กอยู่
ไหน
ไอ้สีดำๆอ่ะ โยนมา
โอเค
สีดำๆโยนออกไปข้างนอก โอ้ยผิดแล้วค่ะโอปอ
หนูไม่รู้
ไม่ใช่โยนแบบนี้
หนูไม่รู้
มามามาโอปอก็
ทำไมโง่จังเลยอ่ะ
โอ้น้องเล่นไม่เป็นนะปอน้องเพิ่งอายุสองขวบเอง
เอ๊ะเอ๊ะ
สาวขวบจริงๆแหละปัญญาอ่อนด้วย
โอเค เปาโอเคพี่ขอเก็บพี่จะเอาไปจุดไฟแถวๆนี้แหละ
แล้วของหนูอ่ะหนูอ่ะ
หนูมีบล็อกอะไรต้องเยอะแยะหนูก็วางไปสิ
โอปอก็ไปทำอย่างที่โอปออยากทำสิ
สร้างบ้าน
ใช่ของที่โอปออยากจะทำคืออะไร ใช่แล้วตกแต่ง
สร้างบ้านเหรอสร้างบ้านเหรอ
สัตว์ไม่ต้องวางนะเพราะว่าสัตว์ที่ของร้อนนี่มีแต่ตัวที่เป็นอันตรายทั้งนั้นเลย บางทีถีบเราตกเกาะก็มี
โอ้
aungpao สร้างบ้านไหวไหมเนี่ยอยากรู้
ไหวไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวอยู่ใช่ไหม โอเคทุกคนเสียงเบาหน่อยเพราะว่าน้องสองคนนั่งไกลกันมาก aungpao นั่งโซฟาโอปอนั่งโต๊ะกินข้าวส่วนพี่เดียนั่งบนโซตั่ง
โซวาอะไรเนาะ
หนูนั่งตรงนั้น
อะไร
นี่แหละโอปอนั่ง
อะไร
หนูนั่งตรงนี้
โต๊ะกินข้าวอะไร
โอเคทุกคนเสียงโอปอพูดเสียงดังๆหน่อยนะคะเหมือนที่ตอนที่เล่นกับพี่เปาอะโอปอเล่นกับพี่เปาแบบไม่ทำคลิปตอนนั้นในพูดเสียงดังล่าเริงเลย โอปอเขาก็สร้างสถาปัตยกรรมแบบมีแสงอยู่ โอปอทำอะไรทำนิ้วชี้เหรอ ทำนิ้วชี้ทำไมโอปอ
ไหน
พี่ขอนะ
ไหน
เนี่ยอ๋อน้องขุดแล้ว
โอปอ บล็อกที่โอปอส่วนเหลือโอปอต้องเอามาทำหลังคาด้วยนะ
โอเค
อืม เออทำไมมันไม่หล่น
พี่เดียไม่มีอะไรทำพี่ก็ต้องทำอย่างนี้แหละ
หล่นลงมาสักทีสิ
มันร้อนนะรู้สึกบรรยากาศมันร้อนเชิงจริงๆเลยใช่ไหมเปา บรรยากาศร้อนไหม โอ๊ยจะตีเขาทำไม
เอาก็ก็นี่ไงที่ว่าจะอยากได้ทำ สิ่งนี้ไง
แค่ได้อยากโดนของร้อนค่ะพี่ยังไม่ได้อยากโดน aungpao เอาของร้อนมาใส่ ลดไปกี่หัวใจแล้วเนี่ยมาพี่เดียจะไม่ก่อกวนทุกคนแต่ให้ทุกคนเอาไฟแช็กไหมพี่เดียเดี๋ยวพี่เดียจะทำการจุดไฟเป็นหน้าต่างให้ ไม่ดับหรอกบนแมกมา โอเค เรียบร้อย เป็นอะไรอะ น้องได้ใส่รีซอลแพ็ก
อยากกระโดดอ่ะ
อะไรนะ
อยากกระโดดอ่ะ
จะทำปลากั้วเหรอเขาปอ
ไม่ใช่อยากกระโดดไอเนี่ย
โอปอใส่ resource pack
aungpao พูดเสียงดังๆหน่อยนะเอา
โอปอใส่ resource pack
กระโดดไอ เนี่ย
บล็อกเป้าเหลือแค่บล็อกเดียวแล้วอะ
ไม่เป็นไร สร้างบ้านใช้บล็อกเดียวก็ได้ เนี่ยมันก็เหมือนเป็นบ้านแล้วเหมือนเป็นคอก เหมือนเป็นคอกไดโนเสาร์อะเออ
เอามาเอาบล็อกมานี่ให้หมดเลย
โอ้ไม่ aungpao
อ้าวเหรอ
โอปอเขาสร้างไอ้นี่อยู่เปาสวน
อ้าวขอโทษ
โอเค aungpao
เอามาพี่ขอบล็อกมั้งดิ
เอาไฟแช็กบ้างไหมเอาไฟแช็กไปทำเป็นบ้านบ้าง
เออได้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 
นี่มันคือคอนเทนต์ challenge ของร้อน
มาเร็วมามาเอาไฟแช็กมา
เราก็ต้องเอาแต่ของร้อน
เอาไฟแช็กมา
เอาไป
โอเค
ขอโทษนะที่เราเตรียมของมาน้อยหน่อยเพราะว่าของร้อนมันมีน้อยไง มีตั้งเก้าอย่างใครเอาไปกี่อย่างเนี่ยอยากรู้ แบ่งกันบ้างนะบางอย่างอะ
หนูหนูมีนี่ ดูสิ
โอปอมีทั้งสี่อย่าง aungpao มีอีกห้าอย่าง จบการชีวิตพี่เดีย ไม่เหลือให้เขาสักชิ้น จริงๆเขาก็ไม่น่า
ไอ้ไอ้เอาถังลาวาไปไหม
โอเค
แล้วก็เอาคบเพลิงไปด้วยแล้วก็
เอาเป็นบ่อน้ำ
เอา redstone แล้วก็ไฟ redstone
ขอบคุณขอบคุณ โอเค เอาแค่นี้แหละ
เอาไปให้หมดเลย
อีอีเดียหนูแบ่งนี้ให้ไหม
อะไรหรอ
แบ่งแบ่งอย่างนี้ ดูสิ
พี่เดียไม่น่าหยิบของคนสุดท้ายนะจริงๆอะไรนะ
แบ่งอันนี้ให้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องหนูอ่ะเดี๋ยวพี่มีอะไรให้หนู เอาสิ่งที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ไป เอาไปวางเล่นนะโอปอ โอ๊ยขอโทษทีค่ะ มันปลอดภัยจริงไหมเนี่ยเป่าบ้านหลังเนี้ยน่ะ โอ้โห ปลอดภัยไหมเพราะว่า
ปลอดภัยแน่นอน รับประกันการร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค aungpao เดี๋ยวพี่เดนเราต้องทำบ่อลาวาเป็นบ่อน้ำเล่นๆตรงนี้ เพราะตรงนี้มันไม่มีใครอยู่ โอเค
เออ
เผาให้หมด
พี่เบาวางไฟเยอะ
เปาอย่าเผามั่วดิเดี๋ยวเขา
เอ้า ก็เป็นการเผาแบบจุดไฟไงก็ก็ดูให้มันร้อนๆเนี่ย
ทุกคนเดี๋ยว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 พี่ดาว่าไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน อย่าแกล้งน้องนะเปา
เอาแกล้งอะไรไปไม่ได้แกล้งอะไร
เผาแค่ตรงนี้พอเดี๋ยวตรงนี้พี่ดาจะเอาไว้ทำอย่างอื่นบ้าง ทำแคมป์ไฟ
โอ้
ทำไมมันเยอะจังเลย
ย
อ้าวทำไมมีอันเดียวอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเหมือนแมกมาเลย เนี่ยมันชอบหยุดเดินอ่ะ เดี๋ยวมันหยุดเดิน ทุกคนเอา ตายตาย
ก็ตายกันหมด
ไต
ตายกันหมดเลย
หนูหนูไม่ตาย
พี่เดียซับ
เสียงยังดังอ่ะเครื่อง โอ๊ยหยุดเดิน
พี่เดียซับ พี่เดีย
หยุดเดินอีกแล้วมาโท
เอาปลาขุดทำไมอ่ะ
โอปอขุดอะไร
ขุดไป
มันขุดได้เดี๋ยวมันดับเองโอปอไม่ได้ขุด มันดับเองนั่นแหละ ไฟแช็กเหลือกี่ขีด aungpao
หมดแล้ว
หมดแล้วนั่นไงไม่ประหยัดกันเลย
ไอ้แบ่งไหนดีแบ่งไหนดีแบ่ง
พี่เดียมีแต่ redstone torch
เอามาเอามา
เอาไป แล้วพี่เดียก็มีถังยันเดียว ซึ่งเป็นถัง ถังเก็บความร้อน เอาโอ้โอ้ไม่ได้ด้วย
อะไร redstone ของพี่เดีย
พี่เดียพี่เดียจะเอาไปเก็บลาวานะ เก็บไม่ได้
เอาหมด
เรื่องใหญ่แล้วเปา
อะไรหรอ
หมดแล้ว
เก็บลาวาไม่ได้ อะไรหมดหรอ
เนี่ย
เออ น้องเอา glowstone หมดแล้ว ทุกคนใช้ของสิ้นเปลืองจริงนี่มันยังผ่านมาได้ไม่ถึงสิบนาทีเลย ทุกคนก็ใช้ของหมดกันแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
มันมาขุดขุดแมกมาไหม ขุดแมกมา
ทำไมอ่ะ
จะลองขุดดูว่ามันได้ไหม โอเค บ้านอย่างสวย
เราก็สร้างบ้านกันไง
บ้านแห่งความร้อนน่ะเหรอ
ใช่
ทุกคนพี่เดาว่ามันเอาไว้สำ
อะไรไม่ใครเข้าบ้านเลยอ่ะ
อืม รู้สึกเหมือนบ้านมันจะไม่มีไว้ให้เข้านะเปา โอเค เก็บถังลาวามาวางที่อื่นดีกว่า
ฮาอีเย อาอา
aungpao ละหญ้ามันทนทานต่อลาวานะพี่เดาว่าเปาว่าไหม
ว่า
อะไรนะโอปอ
ทำไมหนูหนูหนูสั่งบ้านไม่เห็นได้เลย
เอาทุกคนโอปอ เนี่ยมันอย่างเงี้ย ไอตัวเนี่ย ถ้าเป็น iPad มันจะมีตัวนี้ใช่ไหม
นี่ลาวาลาวาตรงนี้เลยมันเป็นน้ำตกลาวา
วางได้แค่อันเดียว เสียดาย
อ้าว
แต่ก็อย่าตกลงไปแล้วกันล่ะ เอ๊ะ
โอเค
โอเค เหมือนเหมือนเหมือน
น้ำตกลาวา
ทุกคนโอปอเขามีเนี่ย อยู่ดีๆเครื่องมันปิดไม่ดิ โอปอมันเป็นแผ่นปิด ถ้าเป็น iPad มันจะมีแผ่นปิดใช่ไหม แล้วเรา แล้วมันปิดลงมา มันก็จะดับเครื่องเราอัตโนมัติเลย อันนี้แหละ พี่บอกแล้วให้พับปล่อง พับปล่องโอปอ นี่บ้านหนูใช่ไหมโอปอพี่อยากรู้
เราม่วง
บ้านนี่มีแต่แสงไฟแห่งความร้อน
โอป้าพวกเราอยู่บ้านเดียวกันไม่ใช่หรอ
น้องอาจจะทำเป็นแบบสวนก็ได้ เป็นแบบห้องสวนอะ แต่บ้านเราก็อยู่นี่ไม่ใช่หรอ มันโคห้อง
อะไรไหมกระทางกายสิทธิ์ที่มันสามารถทำได้ทุกอย่างโอ้โห
ไหนบอกว่ามันกันไฟได้ไง โทเทมเขาก็ไม่เตรียมมาเนาะ เพราะว่าโทเทมเนี่ยมันเป็น
แลกสายฟ้า ปรังโอ้ย
โอ้
ขอโทษ
ย
โอปอพี่เปาเขาไม่ได้ตั้งใจ มา
เอาไม่ได้จะเสียเลยเสียเลย
พี่จะเอาไปเก็บเก็บไฟมาทำเป็นลาวาได้ไหมเนี่ย พี่เดาว่า มันร้อนเกินไปแล้วล่ะ รู้สึกเหมือนร้อนๆไหมนี่เราตากอยู่ในห้องแอร์นะในชีวิตจริง เราตากอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมเปา
ใช่ใช่ใช่เออ
เออแล้วทำไมมันร้อนอ่ะ
เปาพิมพ์อะไรดูหน่อย
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพิมพ์อะไรให้ดู มันอยู่ทิศไหนอะ อย่าผลักเขาตกนะ ถ้ารู้ว่าใครผลักเขาตก เขาไม่มีการคืนดีอะไรกันแน่ โอเค
ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวข้างในหนูมีอันเนี้ย
หนูมีอะไร
เนี่ย
อะไรมาตายอ่ะ
อะไรอ่ะ เขาเรียกว่า เออ
อะไรหรอ
น้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยละเปา นี่มันน่าจะเป็นถ่าน
ไม่ไม่มันคือเศษของโทเทมไม่ไม่มันคือเศษของโทเทม
ถ่านไหม
มันมีถ้าเอาบอลขุดโทเทมมันก็จะกลายเป็นเศษ เรียกสายฟ้ายมมาบู
aungpao หยุด
โยวิจวิจวิจโจ ปรางเป็นไงมาเรียกสายฟ้าเทปะ
เดี๋ยวพี่ดาขอไปทำคำสั่งอะไรข้างบนข้างล่างก่อนนะ ทุกคนอันนี้คือเราจะแกล้ง
ไอ เอามาอ้า
เราบอกให้โอปอไปล้างมือ นั่นไง ทุกคนมีคำสั่งอะไรโผล่ขึ้นมาตรงหน้าจอไหม
ไอ้ละ
โอปออย่าไปล้างนะคะ อันนี้พี่หลอก โอเค เดี๋ยวพี่จะตกตึกตาย
เดี๋ยวทำไมลาวามันมาไม่ถึงอ่ะ
สงสัยมันสูงไปมั้ง โอ๊ต โอเค
สู้ได้ลื่นหรอ
โอเคมาเดี๋ยว ไม่ใช่ว่าถ้าอยู่ดีๆ ตายแล้วมาเกิดตรงนี้นี่พี่เดจะโกรธเกมนี้ไปตลอดชีวิตเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันชอบ
จ้า
กดย่ออะเปามันกดย่อว่าเวลาพี่เดจะกด
โอ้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 เออว่าว่าว่าโอ้โอ้โอ้
เปาว่าแม้เวลาพี่เดกดเดินมันชอบกดย่อ ไม่ตายสักทีเออ นี่ไง โทษฐาน นี่ไงข้อดีของการกดย่อ <laughs> เนี่ยมันยังไม่หายกดย่อไอ้พี่เดีย โอเคหายแล้ว
เดี๋ยวให้มาช่วยตีปะ
ไม่ต้องอ่ะ หายแล้ว ทุกคนนี่เหมือนนี่มันกลายเป็นอาณาจักรไฟไปแล้วล่ะ
เราจะเรียกสายฟ้ามา
โอเค
สายฟ้า สายฟ้าโทเทม ปิ้งเดี๋ยวขอแป๊บนึง ปิ้ง <laughs> ได้แล้วมาเรียกสายไว้มันก่อกำเนิดได้ดิ
เดี๋ยวเขาจะขุด มันคือใครมี redstone บ้างอะโอปอวาง redstone ไอ้สีแดงๆเนี่ย วางวาง
เอามาไหมพี่เอาไหมพี่ เอาไหมพี่
เอาไหมเอาสีแดงให้พี่เปา
เอาไหมพี่
โอเค
เอาไหมพี่ เอามาดิ
เคน้องเก็บไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
โอเค
วางเลย
ชาบีเย่
เปา พี่เดาว่ามันกลายเป็นอาณาจักรแห่งความร้อนแรงแล้วล่ะนะ แต่ถ้ามีมีลูกไฟเกิดขึ้นมา พี่เดจะแบบตกใจโมโหลานมาก พี่เดจะไม่ตกใจแล้วเพราะนี่นี่มันก็ร้อนแล้ว แล้วเราก็สร้างอยู่ในเขตร้อนด้วย
ปีปีปูปูปีปี
เล่นน้ำดีกว่า
พี ปาลูกก็ตัวยังไม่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 
เป็นไรเปล่า
กำลังท่องอาขากถาอาเคน
อาคม
อาคาร
อะคาเดมี่ พอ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 อย่าไปพูดชื่อไอ้นี่ของเขา โอเคทุกคนเราเวลาเราจะเดินผ่านไปเราไม่ได้เดินผ่านไปอย่างนี้ เราต้องกดนี่ แล้วก็กระโดด แล้วก็กระโดด บล็อกดินมาจากไหนเนี่ยเปา จะไปขุดไฟทำไมเดี๋ยวเขา
ฮะ
โอ้
บ่อลาวาไปไหนอะอ๋อบ่อบ่อลาวาอยู่ตรงนี้
ไอ้นี่อ่ะคน
ทนอะไร โอเค เดี๋ยวเราคลิปนี้สั้นหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ค่อยจะมีอะไรทำกันแล้วเพราะของใช้หมดไปหมดแล้ว
มาสิ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับ
ยังไม่จบยังไม่จบพี่ได้มีอะไรทำอีก มาไล่นับท็อตกันไหมใครไล่นับท็อตได้ ได้แบบจำนวนเหมือนสุดชนะ
โอ้ยมันกระโดดไม่ได้
มาไล่ขุดท็อตกัน
ได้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 
ไล่นับท็อตไล่นับท็อต
ใครขุด
อีพี หน้าเราจะเอาชีวิตรอดของเย็นกันนะ
ใครขุดได้เยอะกว่า
ของเย็นกันบ้าง
ใครขุดได้เยอะกว่าคนนั้นชนะนะ
เพราะที่นี่มันอบอุ่นแล้ว
ใช่ชนะชนะแบบตัวจีเลยแหละ
โอเค โอเค ตอนนี้เราก็ได้ นับแล้วว่ามันได้กี่อัน
อ้าวโอเคทำไมอ่ะ
สี่สิบอัน
ที่ได้แย่งเมาอ่ะ
ขอโทษ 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 ห้าสิบอัน พอยัง ตอนนิวศาสตร์เดามั่วแล้วเนี่ย
ไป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 ขุดทอส
ขุดลาวามั่งได้ไหม
ปอไม่ยอมนะ
เอ้ย โอปอ <laughs> ตก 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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปพังจุดเกิด ไปพังจุดเกิด ทุกคนชอบมาเกิดตรงนี้พี่เดจะขุด ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
ไหนอ่ะ
ตรงนี้ อย่าขุดนะเปา
ไหนอ่ะตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวตัวเองเดี๋ยวเขาจะผลักตัวเองตายถ้าตัวเองขุด ใช่ตรงนั้นแหละ ทุกคนอยากขยันตายกันมากไหมพี่เดียวขอร้องโอปอยอยากขยันตายนะ
พี่จะเก็บได้กี่อันแล้ว
ก็ ก็หัวใจมันตายมันตายเยอะ
เออนั่นน่ะดิเก็บขังลาวาเลย
พี่ได้เก็บได้กี่อันแล้ว
โอ๊ยเอาเก็บของละ
ตอนนี้พอเก็บได้สิบหกอันแล้วนะ
เก็บอะไร
เก็บท็อต
พี่เดาว่าเลิกนับท็อตดีกว่าถ้าอ่ะทุกคนอย่าลืมเพิ่มคะแนนให้ aungpao หรือว่ากดหัวใจในช่อง aungpao ด้วยนะเพราะว่าตอนช่อง aungpao ใน TikTok นะเพราะว่า YouTube ไม่มีหัวใจให้กดนอกจากคุณจะเป็นเจ้าของช่องแล้วไปกดหัวใจให้คนอื่น ที่คพิมพ์คอมเมนต์ในช่องคุณ อะไรเหรอโอปอ
ยายพูด
ไม่มีอะไรหรอก มา ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ เพิ่มพื้นที่ให้พื้นที่มันโล่งขึ้นแล้วอย่างน้อยก็ไม่มีไฟแช็กให้จุดแล้ว
เอ๊ะแต่พี่โตแต่พี่
โอปออย่าร้องเพลงได้ไหม เป็นไงบ้างเปาบ้านเปา
คนเดียว
ในในบ้านเนี้ยมัน มันเหมือนไม่ มันไม่เห็นเหมือนบ้านเลยอะ
ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าก็คอมเมนต์เป็นอีโมจิก็ได้นะว่าเราได้กี่คะแนนนะให้เป็นรูปไฟแล้วก็พิมพ์ชื่อว่าพี่เดียหรือ aungpao หรือโอปอเอาชีวิตรอดได้แบบไหน
โจ โจมาดูกันไม่ดูไม่ได้ช้า
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะวาง aungpao มายืนตรงนี้หน่อย
ฮะ
มายืนตรงนี้ดิ
ทำไมหรอ
โอเค
อะไร
ขอโทษที ขอโทษทีขอโทษทีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออพี่เดียมานี่หน่อย
มันไหน
เราไปจะเสกโคไฟตรงนี้ให้พี่เดียดูนะ มานี่มานี่มา
ตรงนี้
เอ้า หายเนี่ย
เดี๋ยวขอวางลาวาตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน
ไปจะเสก ทำไมอ่ะอู้วันนั้น
อะไร
นี่เสกอ้าวนี่เสกได้แล้วให้ไปไงเทปะ
เออ พี่จริงมันมี sulfur lantern ด้วยนะ
ดูดิ ดูดิ
ไม่ ตกน้ำลงน้ำลงน้ำลงลาวะ เดี๋ยวก่อน หัวเราะยังกับคนคลั่งนะเปา ทุกคนเสียงเสียงดังไปหน่อยก็ขออภัยตอนเวลาพูดนี่ก็เสียงเบาๆนะเปา
อยู่ดีๆก็ตก
หนูเดินตกไงหนูเดินเพลินโอ้โหเปาก็หนึ่งอะนะเอาท็อตมาแปะที่แมกมา มันร้อนไม่พอเหรอถามจริง
ใช่มาจะไม่พอ
อาย มามาโดนลาวาโดนลาวา ประสบความสำเร็จในการโดนลาวาแล้วตาย
ใจใจเหรอ
ใช่เมื่อกี้
โอ้ย
อุ้ยทุกคนมันแหลก
โอ้ยเอาโดนไฟคอกตาย
โอเคแต่วันนี้เราก็ต้อง ลายังยังไม่ลานะเพราะเราไม่ถึง
ตุ๊บไปตุ๊บไปตุ๊บไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ยเจ็บ
อือดา ลาลิเด
aungpao มีอะไรจะให้เอาถังลาวาไปไหนโอ้ย
ฮะ อ่า
เดี๋ยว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 ตายตาย ตายมากี่รอบแล้วเนี่ย
ไม่รู้ดิ
โอ๊ยวางมั่วอีกแล้วนี่ไงโอ้ยตายตาย
ใครตายอ่ะโอ้
พี่เดาว่ามัน
อ่ะ อ่ะ
เละแล้วล่ะเกาะเราเปา
อ่ะโอ้ย
พี่เดาว่าเละแล้วล่ะนะตอนนี้
ถ้างั้นก็เผาไปทั้งหมดเลย
โอ้
เผามันได้หมดเลยมาเดี๋ยวเสกไฟแช็กมาเพิ่มให้
เอ้ย
ทับกีบเดี๋ยวขอเสกมาเผาก่อนนะ
ระเบิดด้วย
เดี๋ยวถ้าเป็นของเย็นเราจะเอามาแช่แข็ง แต่นี่มันเป็นของร้อน S P
ขอระเบิดด้วย
ฟินหน่อยแล้วกันนะ F I N T
ขอระเบิดด้วย
ไม่สะกดยังไงไฟแช็ก
นี่เราก็ปรับไปแค่ทีบเลยดิ
โอ้ยากเลย
โอเค
มีบ้านของเราเละหมดแล้วเนี่ย
แค่ทีบเลย
ไปทุกคน อ่ะก็จบไปแล้วนะ ถึงเวลาที่ aungpao จะต้องระเบิดเกาะตาม
ไต่ไม่ได้
โอปอหลบแล้วแล้วพี่ปอก็จะระเบิดเกาะแล้ว
ไปซะ
ไม่เป็นไรเปาพี่จะ capture ไว้อยู่
เลิกกับโง่ แม่ใครรอดจากฝีมือปอได้หรอก จุดเลย
ไม่เป็นไรเปาพี่จะ capture ไว้แล้วยังไงยังไง
ปลาลามาดู ห้ามเหลือแม้แต่ชิ้นเดียว
เราไม่โดนหรอกเฮ้เฮ้
โอปอเขาไปหลบตรงไหนแล้วนะ <laughs> บนนี้ละ
ใครเอาปลาโดล่ะ
เล็กยังไม่มีท่าเลย
ก็โดนนี่ได้สิ
โอเคมันยังเหลือ เราต้อง ลบให้หมด จากการให้หมด ทางทลายให้หมด
มาสิ
และไม่มีวันกลับมา
มาสิ
ลาวาปอยังไม่ได้ทำลายเลย นี่ไง
มาสิอยู่ตรงนี้
ไปแค่ปุ้ยชุบยา
มาสิอยู่ตรงนี้
aungpao ไม่ได้มี achievement ได้เปล่า ระเบิดครบหนึ่งร้อยรอบปลดล็อกนัก
เป้ามาสิ
ปลดล็อก เอ่อ ปลดล็อก ปลดล็อกหมาปลอกคอสีส้ม คือปลดล็อกของทำพังทลาย ถ้า aungpao อยู่ในแมกมาเกินหนึ่งนาทีโดยที่ไม่ตาย
ตรงนี้ ไม่ยอม
แบบไม่กดย่อ แสดงว่า aungpao ปลดล็อกหมาปลอกคอสีแดง พูดเล่นนะ พูดเล่นนะ
มาสิ
เป็นไงบ้างโอปอ
พี่ได้ไปก๊อปจากคนอื่นมาอีกแล้วใช่ไหม
ตูม
อืม
ใช่ไหม
โอเค
เตเตต
นี่โอ๊ย command block ไม่พัง
ตต
<laughs> โอ้ยกล่อง กล่องเป็นกล่องใบเดียวที่รอดนะเปา อย่าอย่าจุดนะ
ทำไม
หมดแล้ว
ขโมย เอ้ย พี่เรียกว่าเกาะเราไปแล้วนะนะ โอเคสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye เจอกันใหม่คลิปเอาชีวิตรอดสีเย็น แต่เรายังไม่ตอนนี้หรอกไม่ เอาชีวิตรอดความเย็น bye แล้วนะโอปอ bye ก่อน
มาให้แล้วก็
ไปทุกคน
แล้วก็
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ออก
เฮ้ยอย่าเพิ่งออก
มีอะไร
ว่าเราจะอยากจะบอกว่า อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วย
ขอให้ถึงสิบไลค์แล้วกัน เพราะไม่มีคลิปไหนเคยถึงสิบไลค์เลย
ใช่ แล้วก็
bye เดี๋ยวเขาลาวาแป๊บ
ปั๊บ
โอ้ยโอเปา ไม่เอาโอปอเขาไปล้างมือมาแล้ว พอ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 ไป
ไป
ไปแล้วนะ